เสร็จเรียบร้อยค่ะ สวยไหมคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้น้องมินนี่ด้วยนะคะ
มาพี่พี่ พี่
ขอบพระคุณคุณแม่ที่ช่วยสนับสนุนภาพวาดให้น้องมินนี่ค่ะ
เดินมา เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องนางนะคะ จะมาวาดภาพวิวสวยๆค่ะแม่ๆ มารอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้ดาราสาวด้วยนะคะ
เขียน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  สูงสูงเขียนสูงสูงสูงเขียน กดนี่กดลงกดเขียนเขียน เขียนไปเขียนเขียนเขียนสูงสูงเขียนเขียนสูงเขียนสูงเขียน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 มาเขียนมา
เมื่อกี้ขออภัยด้วยนะคะ หนูไปเอาลูกสาวนอนมาค่ะ น้องพราวกำลังนอนเลยเวลานี้ เขาวาดภูเขาเสร็จไปแล้วอ่ะมาเติมเกล็ดหิมะสักหน่อยนะคะ นี่น้องมินนี่ตั้งใจวาดมากๆเลยค่ะ เป็น ภูเขามีหิมะล้อมรอบ โอเค สวย
บนเยอะ เขียนลงเขียนเขียน
ตัดลงเลยจ้า
ลงมา
โอเค
ตรงกลางตรงกลางตรงนี้ ลงตามตาม
ชืบโอเคค่ะ
เนี่ยกด
ภูเขาไฟ ลูกใหญ่ต่อไปลูกเล็กจ้า สวยมากเลย
กด
นี่โอเคครับ นี่จะวาดเป็นพุ่มไม้นะคะ
นี่
ตัด
พอ
โอเค
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยตี ตีโอ้ยตี โอ้ยโอ้ยตีโอ้ยตามตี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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตี โอ้ย โอ้ยพอ นี่
ลงน้ำทะเลกันจ้า
เขียนเขียน เขียนเขียนสูงเขียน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 เสูง
เออเก่ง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 
เติม
ลงพื้นน้ำเสร็จแล้วก็มาลงพื้นฝั่งเป็นสนามหญ้ากันต่อนะคะ
เขียนเขียนตามลงเขียน โอ้ยเขียนดิ
โอเค นี่มาแบ่งแยกบริเวณพื้นน้ำกับพื้นหญ้านะคะ โอเค สวยพอแล้วลูก โอเคจ้า เลิศ perfect นี่มาลงสีเหลืองตัดหน่อยค่ะแม่ๆ ดูมันเขียวเกินไปนะคะ ก็ มาลงสีเหลืองนะคะ เพื่อให้ดูสีสันสดใสสวยงามเพิ่มขึ้นค่ะ
เติมมา ที่โอ้ยที่
ไปค่ะ
ที่ที่ ที่ที่
สวยสวยลูกสวยสวยสวย สีจ้า
ที่
เนี่ยค่ะ พอลงสีเหลืองมันก็จะมีมิติ
ที่โอ้ยตาม
เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มมากขึ้นนะคะ
โอ้
เลยครับ
เอา
เรามาเริ่มต้นไม้กันต่อค่ะ
ก ดลงมา ลงมา
ลงมาลูก โอเค
เอา เปลี่ยนเอาพื้นเอาพื้นลงมา
โอเค
พอ
กิ่งก้านพร้อมแล้วต่อไปลงใบกันจ้า
ครับดี
ลงใบกันจ้า
โอ้ โอ้ โอ้
โอเค
ขึ้น
ลงใบเพื่อให้มีสีสันขึ้นมาหน่อยเนาะค่ะ
เอาละ โอ้ ไป ทำลงดีดีดี
ไปกันค่ะเอ้ยค่อยๆเด้อลูกเออ
ดี โอ้
ตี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 โอเค
โอ้ ไปหมุนดีโอ้ยโอ้โอ้ย
โอเคสวย
เปลี่ยน
ลงพื้นให้ต้นไม้หน่อยนึงค่ะพุ่มไม้ โอ้สวยสวยสวยโอ้ผสมสีออกมานี้ได้สวยมากเลยพอแล้วพ่อจ๋า
ไปไปไป
สวยแล้ ว
ไป
เสร็จเรียบร้อยค่ะสวยไหมคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้น้องมินนี่ด้วยนะคะขอบพระคุณคุณแม่ที่ช่วยสนับสนุนภาพวาดให้น้องมินนี่ค่ะขอให้ผู้รับมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะ
มามา เดินมา ไปเดิน